ดินแดนปาเลสไตน์คือที่ตั้งของประเทศอิสราเอลและรัฐปาเลสไตน์ในปัจจุบัน อิสราเอลโดยรัฐบาลอิสราเอลกาซาภายใต้การนำของรัฐบาลฮามาสและเวสต์แบงก์ภายใต้การนำของรัฐบาลฟาตาห์ ดินแดนปาเลสไตน์ถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาหลัก3ศาสนาของโลกได้แก่ ศาสนายิวคริสต์และอิสลาม รัฐปาเลสไตน์เป็นรัฐที่ประกาศเมื่อปี 1988 รัฐปาเลสไตน์อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนปาเลสไตน์โดยแบ่งออกเป็น2ส่วนแยกออกจากกันคือเขตเวสต์แบงก์ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนและฉนวนกาซาตั้งอยู่ริมชายฝั่งริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปาเลสไตน์ไม่ใช่ประเทศแต่เป็นรัฐอิสระที่ได้รับการรับรองโดยสหประชาชาติสามารถส่งตัวแทนเข้าร่วมสังเกตการประชุมสหประชาชาติแม้ไม่ได้เป็นสมาชิก ชาวปาเลสไตน์มีอีกชื่อว่าชาวอาหรับปาเลสไตน์เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่สืบเชื้อสายมาจากผู้ที่อาศัยอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์เป็นเวลามากกว่าศตวรรษ ชาวปาเลสไตน์มีเชื้อสายอาหรับนับถือศาสนาอิสลาม อยู่ในบริเวณฉนวนกาซาประมาณ 2,300,000 คน อยู่ในเขตเวสต์แบงก์ประมาณ 2,500,000 คน แต่ชาวปาเลสไตน์อาจรวมบริเวณอื่นอีกประมาณ 14.3 ล้านคน